สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำเรื่องรายได้ของอินดีมนะคะ ข้อที่ 1 รายได้ cycle ข้อที่ 2 รายได้จากการซื้อซ้ำ ข้อที่ 3 รายได้ส่วนแบ่งของ การขาย all sale 18% 3.1 all sale เลขท้าย 3 ตัว 2 all sale ซื้อซ้ำ 3% 3 all sale แนะนำ 7% 4 all sale ตำแหน่งเกียรติ 3% นะคะ แล้วเรามาดูนะคะในการรายได้ที่ 1 เป็นยังไง ขออนุญาตเขียนนะคะ ตอนนี้ยังฝึกใหม่อยู่นะคะ ขอใช้เป็นรูปภาพเอานะคะ ตอนนี้ รายได้จาก cycle นะคะ ข้อที่ 1 คำนวณรายจ่ายคอมมิชชั่นจำนวนทุกวันจันทร์ ถึงอาทิตย์ ปิดรอบเที่ยงคืนวันอาทิตย์ และคุณจะได้รับเงินวันศุกร์ถัดไปหลังจากรอคำนวณครบ7วันนะคะ ทีนี้เห็นรูป cycle ไหมคะ มีตัวเราและทีมงานทั้ง A และ B ทีมถ้าเราหาคนได้2คน A กับ B ฝั่งละ2ฝั่งละ800 PC ได้กัน2ฝั่งจะได้1 cycle นะคะ1 cycle นี้จะได้400 บาท แล้วไซส์ LP นะคะ 27,900 บาท ถ้าได้ cycle มา คุณก็จะได้รับ 1% นะคะ แล้วต่อมามาดู ไซส์ของ รายได้ของอินดีมไซส์ต่อไปนะคะ ถ้าคุณทำรายได้คุณอยากได้รายได้ถึง 4,000 บาท คุณอยากได้รายได้ถึง 4,000 บาทนะคะ คุณจะต้องได้ไซส์ S มาข้างละ 10 คนจำนวน 20 คน คุณจะได้ 10 cycle ได้เท่ากับ 4,000 บาท และถ้าคุณ เลือกไซส์ L ถ้าคุณเลือกไซส์ L คุณจะหาคนมาแค่ 2 คน เห็นไหมคะ ถ้าคุณเลือกไซส์ L ถ้าคุณเลือกไซส์ L นะคะ คุณจะหาคนมาแค่2คน2ข้างขวากับซ้าย คุณจะได้10 cycle 4,000 บาททีเดียวเลย แต่ถ้าคุณ ใช้ไซส์ S คุณจะหาคนมา4คน แล้วทีนี้กระจายคนลงมาจากรองของคุณ2คนแล้วนะคะ ก็มา20 cycle ขั้นที่2หรือวันที่2เดือนที่2อาทิตย์ที่2ที่คุณจะหามาได้นะคะ20 cycle ได้ 8,000 บาท แล้วของอาทิตย์ที่3หรือวันที่3ได้ 16,000 บาท 16,000 บาทนะคะ แล้วของวันที่4คุณก็จะได้เห็นไหมคะ วันที่4คุณได้ 32,000 คุณหาคนมาแค่2คนเท่านั้นจุดละ2คน2คน2คนแล้วก็ต่อยอดออกมาคนก็จะกระจายออกไปเรื่อยๆแล้วคุณก็จะได้รับออเซลไปเรื่อยๆแล้วถึงวันที่5 160 cycle ได้ 64,000 นะคะ ได้ 64,000 ค่ะไม่ใช่ 60,400 นะคะ 64,000 นะคะ คุณก็จะได้แล้วคุณกระจายออกมาคุณก็จะมีรายได้แล้วต่อไปนี้จากอาทิตย์ที่5อาทิตย์ที่6คุณก็จะได้ไปเรื่อยๆหรือวันที่5ที่6คุณก็จะได้ไปเรื่อยๆทุกๆวันแล้วคุณก็จะได้ ทีนี้มาอยู่มีว่า อันนี้รายการจุดเด่นนะคะแผนการตลาดที่ไม่เหมือนใครรักษายอดรับรายได้ใต้ล่าง20ชั้น ต่อ มาจำนวนกระจายคนรายได้มาเรื่อยๆดังเหมือนภาพเมื่อกี้นะคะเหมือนไซส์ L ไซส์ S ที่คุณหามาได้10คน20คนนะคะ ขั้นต่อมาเรื่อยๆก็จะมีขั้นต่อขั้นที่3ขั้นที่3คุณได้8ขั้นที่4คุณได้16ขั้นที่5คุณได้32 8นี่หมายถึง 8,000 นะคะ16นี่16หมายถึงว่า 1,600 36,000ขั้นที่6คุณได้ 64,000 แล้วขั้นที่7ที่8เรื่อยๆลงมาจนถึง19ชั้นลึก คุณก็จะได้มาถ้าคุณได้คนมา คุณได้คนละ20บาทถ้าคุณได้คนละ20บาท 2,997,158 คนคุณก็จะได้คูณเข้าไปคูณเข้าไปคุณจะได้4,109,000คุณจะได้ คุณจะได้ถึง41ล้านนะคะ41ล้าน41ล้าน9หมื่น 90,000หรือ900,000คุณจะได้41,943,160 บาทเลยนะคะ แล้วถ้าคุณได้60 บาท2ล้านคน2ล้านคนเนี่ยคุณก็คูณ60คุณได้ออเซล 60% หรือ60 บาทเนี่ยค่ะ เขาเรียก60 บาทนะคะ คุณก็จะได้125ล้านขึ้นไป แล้วต่อมาอีก รายการที่100คุณก็จะได้อีก2ล้านคนคุณคูณเข้าไปนะคะ คุณก็จะได้มากขึ้นทุกวันจนถึงระดับชั้น Millionaire หรือว่า ระดับชั้นของชั้นลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่ว่า เป็นจุดจี้เพชร จุดเจเนแนเป็นจุดของ Managing Director คุณก็จะได้ Diamond President คุณจะได้ Ambassador ถ้าคุณหาไปเรื่อยๆ คุณก็จะได้ คุณจะช่วยชั้นลึกขึ้นมา ทีนี้มาคุยเรื่องของรางวัลต่อนะคะ อันนี้จากภาพมา นะคะ นี่คุยเรื่องของรางวัลออเซล นี่ข้อที่2แล้วนะคะ รางวัลออเซล ข้อที่1ค่ะ ข้อที่1ของการได้ออเซล ข้อที่1ของการได้ออเซล คุณก็จะได้ 5% คุณจะได้ 5% เห็นไหมคะ ก็แบ่งออกไปทั้งซ้ายทั้งขวาหรือว่า หลังรองรางวัลรางวัลที่1แล้วก็ตัวหน้ารางวัลที่1นะคะ คุณก็จะแบ่งออกไปนะคะ ทีนี้การซื้อซ้ำจะมี2รอบที่เขาจะให้ ก็คือวันที่1ถึงวัน15หวยจะออกวันที่16นะคะ ถ้าหากคุณซื้อ ซ้ำวันที่16ถึง31คุณก็จะได้วันที่1คุณจะลุ้นหวยหมายเลขของคุณในตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้มาการไซส์ S ไซส์ S จากการ 2% นะคะ ถ้าคุณได้ซ้ายขวาไซส์ S 4คน คุณก็จะได้ 2% จากยอดซื้อสินค้าครั้งแรก 2% แบ่งเฉลี่ยเป็นผู้ทำให้คุณสมบัติได้เท่าๆกัน 2 ฝั่ง เท่ากับ 4 คน คุณก็จะได้เปอร์เซ็นต์ 2% จากการที่ซื้อทั้งหมดทั่วโลกมานะคะ และต่อมา เรามาตรงนี้ค่ะ การสุ่มแจก การสุ่มแจกนี่ การสุ่มแจกเห็นไหมคะ การสุ่มแจก คุณจะได้ในการสุ่มแจกอีก จากคนที่ซื้อ 1,000 บาท คุณก็จะได้ 65% จากสุ่มคำนวณให้คนซื้อซ้ำที่ 3,000 บาท ก็จะได้ 20% สุ่มคำนวณคนซื้อซ้ำถึง 5,000 บาท คุณก็จะได้ 15% นะคะ ตรงนี้จากยอดการซื้อซ้ำ 3% เป็นค่า ตั้งค่าเป็น 100% นะคะ ทีนี้จากการ แบ่งเฉลี่ยออกมา มีคุณสมบัติของทุกๆเดือนแบ่งเฉลี่ยออกมา จากยอดซื้อครั้งแรกแบ่งเฉลี่ยให้ผู้ทำ คุณสมบัติได้เท่าๆกัน 5% นั่นก็คือไซส์ L ไซส์ L ที่จะได้นะคะ ไซส์ L คุณได้มาซ้ายขวาคุณก็เอาไปเลย 5% แบ่งเฉลี่ยได้คุณสมบัติเท่าๆกันนะคะคุณที่เป็นคนหาซ้ายขวามาคุณก็จะได้ 5% มาเลยค่ะ ทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วคนซ้ายขวาของคุณก็จะหาคนอีก แล้วคุณก็จะช่วยเขาหาทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ พวกเราจะไม่ทิ้งกันนะคะ ทั้งหมดนี้เราจะไม่ทิ้งกัน เราจะช่วยกันทำกันต่อไป แล้วทีนี้มาถึงคุณสมบัติของการ ตำแหน่งนะคะ ทีนี้การตำแหน่งขั้นต่ำและ VIP ขั้นต่ำนะคะ VIP 30,000 VIP นะคะ 30,000 คุณจะได้ตำแหน่ง VIP ไปเลย แต่ถ้า 100,000 บาทคุณก็จะได้ Manager ไปเป็นผู้จัดการไปเลยนะคะ แล้วก็ขั้นต่อมา 300,000 บาท ขั้นตำแหน่งของคุณ Director คุณจะได้เป็นผู้จัดการนะคะนี้ แล้วต่อมา ขั้นมา 500,000 บาท คุณก็จะได้ตำแหน่ง Executive คุณก็จะได้ไปเลย ตรงนี้ตำแหน่งมาอีก ก็ยังมีตำแหน่งสูงขึ้นอีกเรื่อยๆนะคะ เป็นผู้บริหาร ตำแหน่ง Executive Director คุณก็จะได้ตำแหน่งเพิ่มขึ้นอีก แล้วคุณก็ ตำแหน่ง1 ล้านอันนี้นี่คะนะ ถ้าคุณทำได้ถึง ตำแหน่ง1 ล้านนี่ perfect มากเลยค่ะ เป็นตำแหน่งอะไรคะ Millionaire Millionaire แปลว่าเศรษฐี คุณก็จะได้เป็นเศรษฐีขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้ ถ้าคุณทำถึงเท่าไหร่ 1,500,000 คุณจะได้ Managing Director กรรมการผู้จัดการนะคะนี้ตำแหน่งของคุณจะสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณชวนคนขึ้นมาทำกับคุณเรื่อยๆ ตำแหน่งก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ คุณก็ได้หาคนมาทำช่วยต่อทีมต่อยอดได้ตลอดเวลา แล้วต่อมาตำแหน่งตรงที่ 3 ล้าน ตำแหน่ง President ได้ตำแหน่งขึ้นมาอีก President คุณจะได้ตำแหน่งที่ 3 ล้านบาท เดี๋ยวพอมาถึง 6 ล้าน Diamond President คุณจะได้ Diamond President นะคะ คุณจะได้ตำแหน่งตรงนี้ขึ้นมา คุณจะได้รับตำแหน่งขึ้นมาได้จี้เพชรตรงนี้นะคะ คือเรียกตำแหน่งจี้เพชรนะคะ แล้วต่อมา 10 ล้านบาท Ambassador ไม่ซีเรียสเลยค่ะ เอกอัครราชทูตนะคะ อันนี้ตำแหน่งเนี้ย เอกอัครราชทูตนะคะ ลองคิดดูนะคะ ตำแหน่งขึ้นมา 20 ล้านบาท เขา Ambassador มงกุฎราชกุมารเลยนะคะ 2 ล้านบาท ถ้าคุณได้ถึงขึ้นมาเรื่อยๆตรงนี้ คุณก็คงจะดีใจตั้งแต่ตำแหน่งแรกที่คุณได้แล้วนะคะ ถ้าคุณขึ้นมามากขึ้น คุณต้องเป็นคนที่เก่งและ perfect มาก เราอยากให้พวกคุณทำในข้อตรงนี้มากๆเลยค่ะ อยากให้คุณได้มีเงินทุกๆคนจะได้ไม่ลำบากอีกนะคะ ที่เริ่มต้นจากมาเคยท้อ คุณก็จะได้ตำแหน่งตรงนี้มา คุณก็จะอยู่ได้ตลอดไปนะคะ รวมทั้งลูกหลานและคุณก็จะมีทีมของคุณมาคอยถามหางานเรื่อยๆนะคะ และตรงนี้ตำแหน่งที่สร้างมาก็คือตำแหน่งนี้เลย เงื่อนไขในการได้รับตำแหน่งออเซล สร้างขึ้นมาทีมซ้าย1คน ทีมขวา1คน คุณจะได้ขึ้นมาเลยนะคะ ตรงนี้ตำแหน่ง Manager ตำแหน่ง Manager Director ตำแหน่ง President ตำแหน่ง ตำแหน่ง Ambassador และตำแหน่ง Crown Ambassador เห็นไหม คุณก็จะได้ตำแหน่งขึ้นมาแล้วคุณก็จะได้เป็นคนที่จัดการในเรื่องงานต่างๆให้กับคุณ แล้วอันนี้คือค่าตำแหน่งจาก 3% นะคะ จากยอดตั้งมาได้ 100% ตามลำดับ คุณจะได้ค่าตำแหน่งในค่าตำแหน่งนี้คุณจะได้ค่าตำแหน่งเข้าไปด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ขอ จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ หวังว่าคุณจะได้ทำงานร่วมกับเรานะคะ